โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะคะไปโหลด The Sims นะคะ ก็อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็เขียนว่า uTorrent นะคะ uTorrent อันแรกเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ แล้วก็รอการติดตั้งไปนะคะ ต่อมานะคะ พอเราติดตั้งอันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปเลย โอเค พอได้ uTorrent มาแล้วตัวนี้นะคะ ให้เราเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็กดตัวนี้เลย แล้วก็เลื่อน แล้วก็กด stop นะคะ torrent นะคะ แค่นี้แล้วก็ออกไปนะคะ ให้เราไปที่ Google นะคะ ไปที่ Google แล้วก็เขียนว่า cat นะ คลิก cat bra เนาะไม่รู้อะ ก็ให้เรากดตัวแรกเลยนะคะ เขียนตามเลยก็ได้ โอเค เข้ามาที่หน้านี้แล้วก็ให้เรากดที่กดตัวค้นหานะคะ รอให้โหลด อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ มันคือเขาอะไรวะอ๋อโอเคหนูไม่อยากได้โฟนค่ะ โอเค เราไม่ให้ไปเสียเวลานะคะ มินก็จะกดตัวนี้เลย แล้วก็เขียนเลยค่ะ เขียนว่า S I M S Sim The Sim F E E The Sim Free Play นะคะ โอเค ก็ได้หน้านี้มาแล้วเนาะ ได้มาแล้วก็ให้เรากดเข้าไปที่ อืม อันแรกเลยนะคะ โอเค รอก่อนนะ แล้วก็ให้เรากดตัวตรง ดาวน์โหลดที่เป็นเหมือน ตีนกบไงไม่รู้ เรียกว่ามงกุฎแล้วกัน ให้เรากดคลิกเข้าไป uTorrent นะคะ เพียงครั้งเดียว โอเค ปึ๊บ ให้เรากดเข้าไปว่าดา แล้วก็รอนะคะ รอจนกว่าจะได้เลย โอเค เดี๋ยวจะตัดคลิปไปรอเลยนะคะ โอเค พอสมบูรณ์เสร็จแล้วนะคะ เรากดตัวนี้นะ แล้วก็ตั้งค่า แล้วก็แหล่งที่ไม่รู้จัก ปึ๊บ แล้วก็ถัดไป ถัดไปติดตั้งนะคะ แล้วก็รอการติดตั้งนะคะ โอเค ก็ได้มาแล้วให้เรากด เรียบร้อยนะคะ อย่าเพิ่งเปิดนะคะ แล้วก็ออกไป ถ้าใครอยากลบ เอ่อ uTorrent ออกเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ามิ้นลบเลยดีกว่า ว่าไม่อยากให้เครื่องมันเต็มไปมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลบแล้วกัน เอิ่ม ไม่แน่ใจนะว่าจะลบแล้วอันนี้มันจะหายไหม แต่ว่ามิ้นว่าไม่ ไม่อยากลบ ไม่น่าลบดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะแบบดึงตัวที่เราโหลดมาไปนะคะ โอเค เราก็ต้องรออีกแล้วนะ นั้น เดี๋ยวเราตัดคลิปไป อีกประมาณสิบนาทีมันน่าจะเสร็จนะ โอเค โอเค เราก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ โอเค เราก็ต้องรอไปอีกนิดนึงนะ มันเกี่ยวกับ Wi-Fi ใครจะแรงหรือว่าเน็ตใครจะแรงก็เกี่ยวนะคะ เพราะว่า บางคนก็เน็ตช้า มันก็โหลดอาจจะช้านิดนึงนะคะ หรือว่าช้าเยอะๆนี่แหละ จำไม่ได้ค่ะ โอเค เรามาสร้างตัวละครก่อนเลยนะ อืม ตัดคลิปอันนี้กันก่อน โอเคมาละ เดี๋ยว เอาเป็นเฟซแล้วกันนะ จะไม่ให้ดูชื่อเฟซ โอเค เรามาดูกันเลยนะว่าเราจะสร้างบ้านเป็นแบบไหนกันดี อันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งจะเล่นที่กันก็จะแบบ จะลองทำเคสให้เสร็จๆนะคะ โอเค สร้างตัวละครนะคะ ผิวขาวนะคะ เป็นตัว ตัวนี้แล้วกัน ชื่อว่า มาดามนะคะ มาดาม ขายถั่วนะคะ โอเค เราขอเปลี่ยนชุดก่อน เอาเป็นตัวนี้ กางเกงนี้ แล้วก็ อืม อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแตะสีดำ ดวงตาสี อะไรนะเขาเรียกว่าน้ำตาล ผมเป็นแบบ ไม่ใส่หมวกนะ เอาแบบนี้แล้วกันนะ หน้าตาพอดีแล้ว โอเค เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ไปเลย โอเค yes The Sims free play โอเค มาแล้ว แท็บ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 
ไม่ขายเลยจริงๆอ่ะอินดิวอะ
โอเค เราก็ได้เงินมาแล้วนะคะ นี่ไง โอเค สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ไลค์นะคะ กด subscribe ด้วย โอเค บ๊ายบาย ลาก่อน มาดามบอกว่าไปขัดส้วมก่อนแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย